พวกรถ10 ล้อรถบัสนะครับตามกฎหมายขนส่ง 66,576 ฉบับ ซึ่งก็เป็นภาพที่ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดนครสวรรค์นะครับได้รับการคัดเลือกให้เป็นหน่วยงานต้นแบบท่านในการท่านขนส่งจังหวัดนะฮะ2555 ที่ทำเนียบรัฐบาลครับ ก็เข้าสู่เรื่องนะครับ ในเรื่องของการนำสู่เข้าสู่ข้อมูลพระทิชูก็คือเรื่อง AEC เราก็เอามาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ชั้น2เป็น พื้นที่ที่สำหรับต่อใบอนุญาตขับรถพนักงานขับรถก็ควรได้รับทราบในเรื่องนี้นะครับ ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ด้านการขนส่งครับในเรื่องรูปแบบอื่นๆเรื่องประกาศต่างๆโครงสร้างและองค์กรของเราเริ่มจากอะไรมานะครับก็เป็นหนึ่งใน ข้อมูลข่าวสารเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นที่พักรอคอยนะครับแล้วก็มีมุมสำหรับเด็กๆนะครับเวลาพ่อแม่เขามาขอข้อมูลข่าวสารก็ให้เขานั่งเล่นได้ การนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมโยงกับกรมการขนส่งทางบกและเชื่อมโยงกับ
ในศูนย์ข้อมูลข่าวสารระดับจังหวัดเนี่ยมันจะต้อง ดำเนินการหรือให้การสนับสนุนกับหน่วยงาน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยแต่ว่าถ้าท่านมีศักยภาพท่านก็สามารถทำเองได้หรือขอสนับสนุนไปยังจังหวัดได้มันก็ได้สองทาง ซึ่งโดยหลักจังหวัดต้องรู้เองว่าควรจะสนับสนุน หรือท่านจะเห็นว่าจังหวัดไม่ขับเคลื่อนใช่ไหมครับก็ถือว่าเป็นผลงานด้าน ประชุมส่วนราชการเพื่อสร้างความเข้าใจให้คนใน ครับ
ขอบคุณมากเลย นะขอบคุณมากครับ นี่คือมวยบ้านนอก <laughs> ไม่ค่อยจะเป็นครับผม
ตัวอย่างแล้วก็พัฒนามาเรื่อยนะครับจากเริ่มต้น ที่ทำหนังสือเวียนให้หน่วยงานจัดใช่ไหมครับตั้งแต่ปีแรกๆปี 40 41 2 3 จนมาถึงปี 48 49 ก็บอกว่าให้กพลช่วยเอาไปบรรจุไว้ในตัวชี้วัดความสำเร็จของหน่วยงานแล้วก็มีออกมาประเมินกันใช่ไหมครับ แล้วก็พัฒนามาถึงขั้นหน่วยงานตัวอย่างปัจจุบันเราเรียกว่าหน่วยงานต้นแบบซึ่งจะเริ่มในปีแล้วมี MOU ในปี 44 แล้วก็พัฒนาต่อมาเป็นหน่วยงานต้นแบบในปี 45 นะครับ วันนี้ก็จะมาตรวจโดยเรามีประเด็นในการตรวจมีแบบนะครับซึ่งอาจเดี๋ยวจะต้องไปตรวจที่ศูนย์ซึ่งมีเนื้อหาสาระตรงนั้นจะ มี ตัวแบบประเมินเป็นขั้นซึ่งตรงนั้นอาจจะต้องเชิญทางหน่วยงานที่มาร่วมนะครับได้เข้าไปถือว่ามาทั้งดูงานแล้วก็ได้รับคำแนะนำไปพร้อมกันนะครับทีเดียว
ไปเห็นจริงเลย
ครับจริง
สัญญาสัมปทานนะครับซึ่งว่าไอ้ตัวเนี้ยเราก็ต้องเผยแพร่ ให้ประชาชนทราบนะครับ
คือในตัวมาตรา 9มันบอกว่าสิ่งที่ต้องมาเปิดเผยเนี่ยใน9วงเล็บ6มันบอกสัญญาสัมปทานสัญญาร่วมทุนสัญญาผูกขาดตัดตอน นี่ผมก็เอ๊ะถ้าเป็นสัญญาสัมปทานการเดินรถเนี่ยมันเป็นสัมปทานไหมถ้าเป็นมันก็ต้องปรากฏอยู่ใน แฟ้มข้อมูลข่าวสารตามมาตรา9วงเล็บ6ใช่ไหมครับแต่ถ้ามันไม่เป็นก็ไม่ได้บังคับโดยกฎหมายแต่ท่านจะมาไว้ก็ไม่ได้ผิดกติกา คือต้องเข้าใจหลักการว่าไอ้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยเจตนาของกฎหมายต้องการให้เปิดมากที่สุด เท่าที่ประชาชนใช่ไหมครับ
คือผมก็คุยกับลูกน้องไปนะทำความเข้าใจบอกว่า <coughs> ถ้าไม่มีกฎหมายห้ามเปิดหมด นะครับไม่ใช่ว่า ปิดหมดยกเว้นว่ามีกฎหมายอนุญาตให้เปิดไม่ได้ต้องทำความเข้าใจใหม่นะที่ผมก็ทำความเข้าใจกันแล้วนะครับ ถ้าไม่มีกฎหมายห้ามเปิดหมดครับ
คุณมาก็เข้าใจตรงกันนะครับเพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่เปิดบางอย่างเป็นเรื่องที่ประชาชนต้องมาขอแล้วก็ให้จัดมาให้หรือบางอย่าง กฎหมายบังคับเลยต้องมาตั้งแสดงประชาชนจะขอไม่ขอก็ได้อันนี้เป็นวิธีปฏิบัติใช่ไหมครับทีนี้ถ้า ท่านเข้าใจตรงกันว่าไอ้สัญญาที่
ครับ
ให้กับผู้ประกอบการในการเดินรถในเส้นทางเส้นใดเส้นหนึ่งโดยหน้าที่ท่านต้องอนุญาตเนี่ยแล้วต้องมาทำ ข้อตกลงใช่ไหมครับหรือยังไงหรือมีใบอนุญาตไปเนี่ย
มีใบอนุญาตครับ
พวกนี้เราก็คล้ายๆเป็นสัมปทานไหม ถ้าเป็นก็ควรมาตั้งแสดงถ้าไม่เป็นก็เป็นเรื่องที่ประชาชนควรได้รู้โดยการมาขอหรือท่านจะมาตั้งไว้ก็ไม่ผิดกติกา
ขออนุญาตครับในถ้าเกิดในประเด็นที่อย่างท่านคุณตรงว่าผมอาจจะเรื่องของการใช้ภาษา แต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยนะไอตัวใบอนุญาตประกอบการขนส่งที่ท่านผอ.พูดถึงเนี่ยเรามีบรรจุเอาไว้อยู่ในนั้นด้วยเพราะว่าเราได้รับคำแนะนำจากท่านผอ.ท่านเดิมที่มาตรวจประเมินเราเมื่อคราวที่แล้วว่าท่านว่าควร คือของเรามีเยอะประเด็นก็คือ มีคณะกรรมการบางท่านว่าต้องเอาหมดว่าถ้าเอาหมดก็คือต้องยกทั้งตู้เลย ใช่ไหมเขาว่าไม่ต้องเอาแค่ตัวอย่างแล้วก็บันทึกไว้ว่า มันมีอีกนะถ้าต้องการให้ติดต่อเจ้าหน้าที่คนไหนอันนั้นก็ถือว่าเป็นการเปิดเผยแล้ว แต่เราก็มีการดำเนินการแล้วนะฮะ
มาก อะไรครับ
นก
อ๋อดีมากเลยฮะดีมากเลยเนี่ยใช่
อันนี้ท่านผอแนะนำที่มาตรวจประเมิน
ข้อมูลก็บันทึกไว้แล้วว่าแล้วท่านก็ใช้ลงทะเบียนมา ว่าจะมาวันไหนเวลา
แล้วก็ไอ้ตัวไอ้ส่วนกลางยูเซฟเวอร์อะไรต่างๆก็จำกัด ว่า
คือไปปรับคล้ายๆกับเหมือนกับไปบอก
หลายร้อยล้าน ใช่ไหมถ้าเกิดท่านอยู่สงขลามาถามผมเนี่ยผมก็ต้องมีข้อมูลสงขลาไม่ใช่ไงไม่ได้ฐานข้อมูลตรงนี้ตัวเซิร์ฟเวอร์เลยก็มหาศาลนะ
อยู่ที่จะบริการท่านถ้าบริการเฉพาะการเสียค่าจะไม่ปรากฏแต่นี้อาจจะมีข้อเสนอแนะ ให้ทำดียิ่งขึ้น
บันทึกไว้เลยนะ
นะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมที่เราตรวจนี่เรามีทั้งหมด15 ประเด็นหลักใช่ไหมในนี้13 ประเด็นสำหรับ MOU แต่ถ้าเป็นหน่วยงาน ต้นแบบจะมี15นะครับ ในประเด็นแรกที่เราตรวจนี่เอาผมเอาเร็วๆบางอันไม่ต้องพูดถึงนะครับก็พูดดูเรื่องของสถานที่ นะครับของท่านนี่สรุปเลยเยี่ยมไม่ต้อง นั้นคือผมคือต้องขอบคุณมากสถานที่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้หน่วยงานที่มาดูว่าการจัดสถานที่ที่ประชาชนเข้าถึงง่ายสะดวกรวดเร็วและจูงใจ คือสีสันสวยสดงดงามนี่อันนี้เรื่องสำคัญ มันทำให้ศูนย์เนี่ยมีชีวิตชีวาพอมันมีชีวิตชีวาคนก็อยากมา แต่ถ้าเราไปเห็นว่าหลายหน่วยงานทำศูนย์ก็ทำไปเพราะ กฎหมายมันบังคับมันเลยไม่มีชีวิต <laughs> นะครับอันนี้ก็เพราะนั้นเรื่องศูนย์ เรื่องป้ายอะไรทุกท่านชัดเจนมากใช่ไหมมีใครค้างเชิญเลยนะครับ ประเด็นต่อมาที่เราจะดูให้ความสำคัญก็ อันนี้หน้า ยังไม่เรียนกันเนาะ นี่นะครับ ทั้งหมด ตามมาตรา7มาตรา9ดัชนีอะไรเนี่ยนะครับครบถ้วนการปฏิบัติตามกฎหมายตามมติคณะรัฐมนตรีนี่ก็ทำได้สูงอยู่ถูกต้องนะครับมติครม.ที่เราเน้นก็เรื่องของการ เอาข้อมูลมาเผยแพร่ ครับการให้บริการข้อมูลข่าวสารให้เป็นไปในกรอบเวลาที่กฎหมายกำหนด นะครับซึ่ง กฎหมายกำหนดไว้ต้องไม่เกิน15 วัน ไอ้ตัวกฎหมายของศาลไม่มีหรอกบอกแค่ว่าต้องลุยเร็ว แต่ ทำยังไงที่จะกระตุ้นให้ผู้บริหารเนี่ยให้ความสำคัญโดยการอาจจะต้องมีเทคนิคการเสนอโครงการการเสนอปัญหาอุปสรรคการเสนอ กฎหมายสภาพบังคับการ บอกว่าประชาชนจะควรจะเข้าถึงตามขั้นตอนนี้มันจำเป็นต้องมีเชิงนโยบาย มานะครับอันนี้ต้องขอบคุณท่านมาก
เรียนนะครับนี่หัวหน้ากลุ่มวิชาการไม่ใช่นักวิชาการสองสามคนทำ ต้องทำกันทั้งสำนักงานนะ ก็ขอกราบขอบพระคุณณที่นี้ครับส่วนรางวัลที่ได้ก็ถือเป็นคุณงามความดีของลูกน้องทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับก็ท้ายนี้ก็สำนักงานของประชาชนท่านก็นำเรื่องนี้เผยแพร่ได้หรือว่าจะไปสรุปย่อทำสไลด์ในการให้ประชาชน
ครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้หน่อยครับ
คู่มือนะครับ
ทั้งคณะเลยครับ
ครับอันนี้ก็